สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwan Gypsy กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกคนโอเคไหม สบายดีหรือเปล่า เข้าสู่เดือนแห่งความรักแล้วนะคะ วันนี้หมอขวัญจะชวนทำกิจกรรม Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาขอให้เรารอ เราควรรอต่อไปดีไหมนะคะ จะเป็นไพ่2ชุดนี้ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็คือ Oracle of the Mystical Moment แล้วก็ Sun and Moon Tarot นะคะ ไพ่ที่ให้เลือกนะคะ จะมีทั้งหมด 4 กองไพ่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะคะจะเป็น 4 กองไพ่ที่ให้ทุกคนเลือกนะคะ ก็ ตั้งใจเลือกนะคะ มองกองไหนแล้วรู้สึกว่าน่าจะใช่ น่าจะเป็นคำตอบที่เหมาะสำหรับคุณก็เลือกกองนั้นนะคะ ท่านไหนที่อยากเลือก 2 กองก็ได้เลยนะคะ ไม่เป็นปัญหาค่ะ เลือกได้เลยนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4 ค่ะ ตั้งใจเลือกด้วยสมาธินะคะ เดี๋ยวไปฟังผลทำนายกันค่ะ กองไพ่ที่ 1 นะคะ ไพ่ทำนายออกมาว่า ต่อให้ความเป็นจริง ตอนนี้จะเป็นยังไงก็ตาม คุณก็ตัดเขาไม่ได้ค่ะ คุณยังมีความหวังที่แม้ทั้งจะรู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงให้ใจกับคุณไม่ได้ ก็เพราะว่า เขายังไม่จบกับคนคนนั้นค่ะ ไพ่บอกว่าเขายังไม่ตัดใจจากคนนั้น ตัวคุณเองนะคะ ก็ไม่กล้าแม้แต่จะพูดว่า ฉันขอเป็นตัวเลือกคนหนึ่งได้ไหม คือไม่กล้าเลยค่ะ ส่วนอีกคนนึงก็ ไม่ยอมพูดอะไรออกมา ให้เข้าใจไปเองว่าต้องรอนะ คนที่รอก็ก้มหน้าก้มตารอไปค่ะ คุณมักจะยิ้มและกลบเกลื่อนความรู้สึก ที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ ขอให้เป็นเพื่อนพี่น้องกันก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้เป็นอะไรกันเลย คุณไม่อยากให้เขาหายไปค่ะ คุณขอรอเขาอยู่ในใจก็พอ มาดูกองไพ่ที่2นะคะ คุณ อยากเดินออกมาทีไร เขาก็รั้งไว้ทุกที ให้ความหวังคุณไว้ คุณเลยไปไหนไม่ได้ คุณรอมานานแล้ว รอจนรู้สึกว่า ไม่รู้ทำไมจะต้องรอไปอีกแค่ไหนนะคะ วันที่คุณอยากตัดใจ เขาก็มักจะบอกว่าคุณน่ะคือคนที่สำคัญที่สุด เขารักคุณที่สุด ฟังแบบนี้แล้วคุณจะไปไหนได้ล่ะคะ นอกจาก move on แบบวนไปเรื่อยๆค่ะ รู้ไหมคะ ในท้ายที่สุดเนี่ย ความอดทนที่คุณสะสมมา มันก็คุ้มค่าอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ ได้เปิดเผยความจริงที่ว่า ความรักของคุณกับเขา สุดท้ายแล้วจะสามารถชนะอุปสรรคทุกอย่าง ในที่สุดคุณกับเขาจะได้เปิดตัว และได้เป็นตัวจริงตามที่เราฝันกันไว้ค่ะ ต่อนะคะ ท่านที่เลือกกองไพ่ที่ 3 นะคะ ฟังนะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณรอแบบไม่ได้หวังอะไรนะคะ คุณไม่ได้ต้องการอะไรมากมายหรอก คุณรู้ไหมคะว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์นะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ดอกไม้ช่อใหญ่ มันอาจไม่ใช่ดินเนอร์สุดหรู มันอาจไม่ใช่คำสัญญาที่ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า แต่คุณจะได้รับสิ่งที่พิเศษกว่านั้นค่ะ คุณจะได้รับหัวใจที่เป็นอิสระของเขา เขาจะมอบให้คุณคนเดียวค่ะ พร้อมกับแหวนเล็กๆวงหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ว่าคุณกับเขาจะผูกพันกันไปตลอดชีวิต อันนี้เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ได้เลยนะคะ คุณจะได้มาโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอค่ะ สุดท้ายนะคะ กองไพ่ที่ 4 ค่ะ กองนี้ไพ่บอกว่า สิ้นสุดการรอคอย สถานะของเราจะชัดเจนขึ้นค่ะ เขาพร้อมแล้วค่ะที่จะเปิดใจให้คุณนะคะ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ต่อไปนี้เขาจะไม่กักอีกต่อไปค่ะ เขาจะไม่หลบซ่อนคุณจากใครอีกแล้วนะคะ คำว่าเพื่อนสนิทหรือคำว่าแค่พี่น้องคงจะใช้กับเรื่องราวต่อไปนี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ต่อไปนี้การกระทำของเขาจะชัดเจนมากขึ้น ถ้ามีคนถามคุณว่าคุณกับเขาเป็นอะไรกัน ต่อไปคุณจะไม่อึดอัดใจที่จะตอบอีกต่อไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจากนี้จะไม่ค้านสายตาใครๆอีกเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะทั้ง 4 กองนะคะ ก็หวังว่าความหมายจากไพ่ที่เปิดอ่านในวันนี้อาจจะตรงกับดวงของใครบ้าง แต่ถ้าไม่ตรงก็อย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่าการเปิดไพ่ครั้งนี้ทำแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครนะคะ ท่านไหนที่อยากจะดูดวงส่วนตัว อยากให้เจาะลึกดวงของตัวเองนะคะ สามารถที่จะทักหมอขวัญมาทาง LINE แอดได้เลยนะคะ @khunkn นะคะ แล้วก็ติดตามการไลฟ์สดดูดวงฟรี 1 คำถามได้ที่เพจดูดวงกับอาจารย์ขวัญนะคะ วันนี้ก็คงต้องฝากคลิปดีๆไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากด้วยค่ะ จะได้แจ้งเตือนเด้งเลยทันทีเมื่อลงคลิปใหม่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ